มื้อนี้แม่ขอนำเสนอเมนูแจ่วปูนาครับผม แจ่วปูนานี้เอาหม้อตั้งไฟไว้แล้วครับผม ปูนามันๆ เลยครับผมพะนะ เดี๋ยวเอาปูมาต้มก่อนครับผม นี่ เราเตรียมไว้แล้วครับผม สูตรนี้แล้วสิจั่งใดแน่ ใส่น้ำปลาร้านำครับ นี่ เอาชูรสใส่นำ นี่ ต้มคราวเดียวครับผม ยกขึ้นโลดบัดนี้ อ่ะ อันดับแรก เอาปูใส่ลงไปก่อน ตำปูให้แหลกก่อนครับผม ปูที่เราต้มไว้หว่างหั้นนะครับ ปูแหลกแล้วครับผม บัดนี้ก็สิตามด้วยเครื่องมันครับผม เครื่องก็สิมีพริกแห้ง หอมแดง กระเทียม เอาไปจี่ไฟครับผม ให้มันหอม นี่ ลาวว่าสูตรง่ายๆ ครับผม มา เอาเครื่องใส่ลงไปบัดนี้ ปึ๊บ โอ้ เหี่ยเบิด <laughs> ตำเครื่องใส่บัดนี้ ตำไปเรื่อยๆ ครับผม ให้เครื่องมันเข้ากันดีๆ โลด เป็นตาแซ่บของลาวอยู่เด้ล่ะนะ อ่ะ บัดนี้เอาน้ำต้มค่อยๆ หยอดใส่ลงไปครับผม น้ำต้มก็ปรุงรสไว้แล้วครับผม มีปลาร้า ผงชูรสส่ำนั้นแหละครับ ประมาณนี้ครับผม บัดนี้ปิดท้ายครับผม ปิดท้ายผักแพวครับผม ผักแพวซอยใส่นำ ทีเด็ดอยู่หม่องนี้แล้วว่า มันสิหอม เรียบร้อย ตักใส่ถ้วย เบิ่งสีสันครับผม แจ่วปูนามันๆ กินใส่กับลวกผักครับผม นี่ ลวกผักเตรียมไว้แล้ว มีต้มไข่เป็ดนำ เข้าท่าอีหลี มาครับผม มื้อนี้ คุ้ยใส่แซ่บๆ โลด แจ่วปู แจ่วปูนา ลองดูว่าเป็นจั่งใด <laughs> มันดีขนาดครับผม หอมเครื่อง ไข่เป็ดก็มี อากาศดีครับ แซ่บดีครับผม โดนๆ จั่งได้กินเมนูบ้านๆ จั่งซี้ คุ้ยใส่คำใหญ่ๆ มึงดูนี่ <laughs> แซ่บอีหลี กินกับลวกผักเข้ากันดีขนาด โอ้ พริกแห้ง เผ็ดอยู่ตัวนี้ เข้ากันดีขนาดครับผม กับผักแพว หอมเครื่อง เอาเครื่องไปจี้แล้วมาตำมันหอมครับผม บ่เคยผิดหวัง กับข้าวฝีมือพ่อฝีมือแม่ กินมาแต่น้อย แซ่บ